สวัสดีมีความสุขครับเพื่อนๆที่รักครับ วันนี้ตาเล็กก็พามาเที่ยวชมธรรมชาติแห่งความงามของโคราชอีกหนึ่งแห่งนะครับ ที่นี่คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าก็คืออะไรนะครับ ที่นี่คือเขื่อนมูลบนนะครับอำเภอคอนบุรีนะฮะอยู่ที่ตำบลจระเข้หิน ซึ่งเป็นเขื่อนที่เก็บ กักน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรในเขตอำเภอคอนบุรีอำเภอโชคชัยนะฮะก็ได้ใช้น้ำพวกนี้ด้วยกันนะครับ ที่นี่คือเขื่อนมูลบนของกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ สวยมากนะครับตรงนี้ ที่เพื่อนๆหลายคนที่เป็นนักตกปลาก็จะมาที่นี่กันนะฮะเพื่อมาล่าปลาชะโดนะครับ ที่นี่เยอะมากปลาชะโดนะครับเดี๋ยวลุงเล็กก็พามาดูกันนะครับ ร่มรื่นอากาศดีมากนะครับ ที่เที่ยวโคราชเรามีเยอะแยะนะครับ เมื่อเช้า ผมก็พาไปชมที่ปากช่องแล้วก็มาวังน้ำเขียวตอนนี้เรามาอยู่ที่อำเภอคอนบุรีนะครับอำเภอคอนบุรี คอนบุรีมีป่าไม้เยอะมีภูเขาล้อมรอบนะฮะที่เห็นนั่นคือภูเขา นะครับ แล้วก็ เราจะมีเขื่อนที่นี่อยู่ เขื่อนลำแชะนะครับ แล้วก็เขื่อนมูลบนตรงนี้แล้วก็เขื่อนอีกเขื่อนหนึ่งก็เรียกเขื่อน ลำมาดนะครับ ที่อยู่เสิงสาง เพราะนั้นที่โคราชเราก็จะมีอีกเขื่อนหนึ่งที่ใหญ่ๆหน่อยก็เป็นเขื่อนลำตะคองเขื่อนลำเชียงไกรนะฮะ เขื่อนของโคราชเราเยอะพอสมควรส่วนหลังบ้านผมก็เป็นเขื่อนลำเชียงสานะครับ แล้วก็เลยไปนู่นก็จะเป็นเขื่อนลำพะเพิงนะครับ ที่เที่ยวเราเยอะแยะนะครับ อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบ ธรรมชาตินะครับ มาเที่ยวกันที่โคราชเรานะครับ ตอนเล็กก็ยินดีพาเพื่อนๆมาทัวร์อย่างนี้นะครับ ถ้า อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรของตาเล็กนะครับ 0878754488 นะครับ ตาเล็กยินดีที่จะเป็นไกด์พาเที่ยวนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วตาเล็กจะได้หาคลิปดีๆ ที่ท่องเที่ยวอย่างนี้มานำเสนอเพื่อนๆบ่อยๆนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ